ขอบคุณครับโอ้ก็สินอนรับระบาดเลย
เอาแล้วเราติ แล้วเรา
สวัสดีค่ะ
ไอ้นี่ติ
อีหลีแล้ว
พระเอกต่อโชค
ฟังท่านอยู่บ่
สวัสดีพี่น้อง
พระเอก
วันนี้แต่ก็มาเทิดจบโหลด
ครับผม
ใจใจช้ำ
พระเอก
ที่ถ้ำ
ยังก็
ชอบค่ะพี่น้อง
ผาเจาะครับ
ทำผาเจาะ
เพลง
ตอนนี้เรามา
เจาะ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 
โอ
รับเชิญเสียงสะออนนะครั้บ เรากำลังจะขึ้น
อ่ะช่วงนี้
จักซี่ตัวช่วงนี้อยู่ในกลุ่มเปิด
โชว์ผลงานเพลงฝากผลงานเพลงพี่น้องใจช้ำถ้ำผา
เอ้า
ก่อนสิเขากลุ่ม
เจาะ
ศิลปินรับเชิญตีเนี่ย
ปิด
รับเชิญ
เพิ่นก็เลยว่าให้
น้องโลโก้
ครับ
ศิลปิน
นะคะ
ทำทามารับเชิญซื้อๆดอก
รับเชิญของเขาจากคนแหน่เพิ่นสิมาฝากผลงานเพลงใหม่
นะครับ
อันเพิ่นเอิ้นแหละเด้นี่
เจ้าหูจักดีเพลงนี่
เอานี่บอกจะคืนช่วงนี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แม่นครับ
ป่ะค่ะ
แม่
ผมฝากพี่น้อง
จิ้มที่ริมโขง
บ่
เด้อ
ต่อไปบอกแบบ
แม่น
ผลงานเพลงใหม่ใจช้ำที่ถ้ำผาเจาะนะครับ
เพลงเจ้าก็
กดไลค์กด
จ้ะ
ใจใจใจ
แชร์เข้าไปฟังให้โลโก้น้ำแน
เออ
ใจ่ช้ำอย่างใจช้ำมาส่อง
ทางไหนค่ะช่องไหน
อ่า
อะไรครับ
ทางช่องใดปล่อยทางช่องไหน
โลโก้ Official ครับผม
หายจอด
ตอนนี้กำลังสามหมื่นวิวแล้วพี่น้อง
เออเจ้าของผลงานเพลงเพิ่นมาเอง
ซอยกันเข้าไปฟังฝากผลงานเพลงใหม่
เพิ่นก็เลยว่าสิขึ้นมาช่วงคุ้มเปิดนี่ละ
เอามาที่ไป
ครับผม
อ่าเอา
หักแพงพี่น้อง
มาพร้อมหรือยังครับพี่น้องมาจะมาพบพ้อกับศิลปินหน้าใหม่ในวงการนะครับ
เป็นกำลังใจนะคะให้น้องโลโก้นะคะเนาะ
ไปแล้ว
ต่อโชค
เพลงกับหัว
ถึงงานแล้ว
พระเอกต่อโชคด้วยจะขึ้นเวทีพอดี
จะออกไปไม่ไม่บาดบาด นะครับ
โอเค เดี๋ยวถ่ายตามไปดู
พระเอกพระเอก
เดี๋ยว
เลยเนาะ
หนุ่มฮะ
จังทายเฮา
ผู้ใดแต่งเพลงนี้ นี่ดิ
<laughs>
ไปแล้วพระเอก
ผู้ใดแต่งเพลงนี้ติ
มาลอยทายคลิปเพิ่นซื่อๆดอกว่ามีคลิปลง
เนี่ย
นี่ยังล่ะเนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็
นี่ละ
โอ้
รับเชิญนะ
เอาแล้วทำไมตัวเองไม่ขึ้นอ่ะ
อ่า
เออ
ศิลปินเพชรลำเพลินเดี๋ยวขึ้นอีกช่วงหนึ่ง
เอาอาจารย์แง่ๆไปหันไป
อ๋ออีกช่วงหนึ่ง
ใช
นี่หลายยืนอ่ยู่ซื่อๆก็ได้ดอก
อันนี้แบบ
โอ้เพิ่นสิไปเอาลูกอ่ะเพิ่นไปเอาลูกเพิ่น
อันนี้ชุดลำลองนะนี่ มีชุดแบบ
ป๊
เออหักตัว
อันนี้อีก
าด
เออ
มันใจอยู่ที่เวทีแห่งไม่อยู่
อันนี้ชุดเลนเลนมาเต้นนะฮะ
เอามามารายงานตัวนะเวทีรถมาฝากเนื้อฝากตัวเลยมามา
อันนี้ชุดเต้นอาหารบ่ได้เป็นชุดแบบ
เมื่อนี้
ยินดีต้อนรับพระเอกโลโก้ค่ะพี่น้อง
เต็มยศ
เพชรลำเพลินเขากับมาหลายคนครับ
ค่ะลูกใต้ใหม่ได้เนี่ย
จ้า
ลูกชาย
รอเบิงพี่น้อง
วันนี้ก็มีขึ้นเวทีของเสียงสะออนด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ที่จิ โลโก้
ใช่
โอเคเดี๋ยวฝากตอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะขอบคุณ อ่ามก
รอชมช่วง
ขออนุญาต
มกน้องไม่เซ็ตไก่เนี่ยกินแล้วปวด
ต่อไปนะคะ
ขออนุญาตครับ
ขา
ผมถ่ายคลิปก่อน
พระเอกยังกูบ่ซักส่งมา
ไปเบิ้งไปเบิ้งพระเอก
เอาไม่เป็นสไตล์
แล้วสิยางไปทางไหน
เพื่อสั้น ว่ามันทานน้ำมันเครื่องมาสิ
น้องโลโก้นะคะ วันนี้มาเป็นศิลปินใน
ไม่สักไม่
ครับผม
ช่วงแรก
ใส่มากเลย
ศิลปินรับเชิญในช่วงแรก
โอ้ส่วนตลกสิร้องเพลงแล้วถ้าจะรับปวดเงียวเบิด
ไม่จะมาว่าตลกไหมปากก็ได้
โอ้ ศิลปินไม่นางเอกไม่เสียงสะออน
น้องเพิ่งออกเพลงใหม่ด้วยนะคะล่าสุด
คนงามคนงาม
โอ้คนงาม
เลยซิงเกิลล่าสุด
เมื่อนี้ลอกจังได
ใจช้ำ
นางเอกน้อย
ลอกมัน
ที่ถ้ำผาเจาะ
กระย้อนสุดเพิ่นเหลี่ยมก็มูเหลียวขึ้นมา
เลี้ยวไปเลี้ยวมากกว่ามันถาดห้างไปแล้วนี่
ครับผมสวัสดีพี่น้องทั้งไลฟ์สดพี่น้องหน้าเวทีแฟนคลับ เอฟ ซี เสียงสะอ่อนเพชรลำเพลินน้ำเด้อครับ
จ้า
มือนี้นะครับเป็นมือดีเปิดปฐมฤกษ์เปิดวงเสียงสะอ่อน
ค่ะ
ให้พี่น้องก็อยู่ทางไลฟ์สดเป็นกำลังใจ กดหัวใจรัวๆแทนเสียงปรบมือครับผมนะครับ มาฝากเพลงใหม่ใจช้ำที่ถ้ำผาเจาะ
ใจช้ำที่คำผาจอก
จาก จากปากกายอัน
ปลายปากกา
โอ้ย ลิ้นพันกันมันตื่นเต้นได้วงใหม่เนาะบ่ได้ขึ้นเจ้าเป็นหยัง
เจ้าปากกาปาก
<laughs> เจ้าสิเขินนี่ยังคอยพี่เป็นตะเขินผลงานเพลงคุณครูไก่อย่างเพิ่นแตงให้ผลงานเพลงแรกของโลโก้พี่น้องฝากไปฟังทั้งช่องโลโก้น้ำนะครับ
โอ้ยเนาะ แมนค่ะปุ๊กลูกกันฝากคู่ไก่แตงให้น้ำคือกันเด้อคู่เด้อ
ผลงานเพลงไหนครับ
Official นะคะพี่น้อง
เอ่อเอ่อน้ำตาสาวเบาหวาน
อ๋อนั่นนั่นคือผลงานเพลงแรกของปูลูกน้ำตาสาวเบาหวานเป็นผลงานเพลงแรกแล้วก็เพลงสุดท้ายพร้อม
ครับผม โอ้
แล้วก็จูบจิ้มที่ริมโขงนี่มันจะได้เครื่องนึง
คอยแตงพระเนี่ยเจ้าดอก
เออ
เจไอใจปวดวันตรวจเลือด
อาพระเอกโลโก้ว่าไปลูกเข้ามาดิ
ครับ เอาฝากตอนพี่น้องผลงานเพลงบ่หลายมื้อนี้เสียเวเพื่อเป็นการเสียเวลาได้พี่น้อง
เฮ็ดเลยลอกเลยลอกเลย
เอ่อรินรั่วกันจักหน่อยเทิงเป็นวัดพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพเด้อแม่เด้อขอเสียงผู้สิเต้ยแน่
จ้า ขอเสียงผู้จิตถึงเลขว่าสิมาเนี่ยจ้า
เออ เอาอาจารย์นักดนตรีใจช้ำที่ถ้ำผาเจาะอาจารย์แกะบ่ท่านฟังเป็นเศร้าก่อนเนาะ
ใจซ้ำที่ถ้ำผาเจาะค่ะปลายประกาศจากอาจารย์ไก่
ครับผม
เป็นตาน่ารัก
ย่างช้างน้อยร้อยสี่สิบนะครับ
อาจารย์ล่องซอยข่อยในเด้อหาข่อยลืมสิ้น
เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากเลยค่ะ โลโก้กับคุณช้างน้อยนี่เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ
ไปผู้ดีว่าไอ
คนหนึ่งแต่งเพลงคนหนึ่งร้อง
พี่พบนวลนางอยู่ที่นาวังวัดธรรมผาเจาะผู้บ่าวหนองบัวคอยรอที่ติงเขาเงาในหัวใจนัดกันปีนี้จะกลับมาไหว้หลวงพ่อใหญ่ลมหนาวพัดผ่านเงา
อันนี้ยูทูบเบอร์เหรออ่ะยูทูบเบอร์
สุดหัวใจ นัดกันปีกลา
ยูทูบเบอร์เพชรลำเพลิน
เป็นอย่างเอ
ครับผม
ยบ่ลืมละแสงตะเวเลสาดส่องฟ้าแจ้งนภานับมือมา อายยังขึ้นบันไดปีกายมีน้องปีนี้หากบ่เห็นลมหนาวพัดบ่เว้นมันเย็นสู้สุดหัวใจน้องคือมาลืมใจหักสลายเออเออเออละเดน้อง
เอายาวพี่น้อง
เอามวนสองคนมันไปใส่เบิด
สองคนเดี๋ยวเพิ่นไปเปลี่ยนสูตร
ไป
พี่น้องขาฝากผลงานเพลงใจช้ำที่ถ้ำผาเจาะผลงานเพลงเลขของน้ำใจยางแล้วก็พระเอกโลโก้เด้อพี่น้องเด้อ
สาวเมืองบัวบานมาสังหารใจอายไปมีหักไหมป้าทิมอายให้ยืนเบบายืนส่องยืนรอที่ริมผาบ่เห็นเจ้ามาคือตัวกันแท้น้องลาลืมสัญญาพาเจาะอายรอ
มาแล้วกำลังใจพลังรักโลโก้
แนมทางแนมทางพอบอแนมทางแนมทางพอบอไปใส่น้อคือบักโคงขึ้นเต่าตัวผู้บ่าวน้องบัวทาเกอร์ละเมอแม่นสังลมห วใจตรงสาวเจ้าตัวอายมาหลอกใจใจให้ตรงกลมกลืนตัวอายมายืนคอยหา น้องเออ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 ไป เดี๋ยวเบิ่งภูเขาบอนสองเฮาเคยเบ้ากันคิดถึงขึ้นวันที่สองเราเคยเดินเคียงกายสัญญาบนผาอยู่ต่อหน้าองค์หลวงพ่อใหญ่บัดนี้มาลายหัวใจอายที่รู้ผา มาจอมาจอใจอายเฮ้ยพาจอมาจอใจอายมาจอใจใจเป็นแป้วเป็นปองเฮ็ดกันคักละแท้น้ออีน้องอีน้องผู้อีน้องอีน้องผู้อีน้องอีน้องผู้อีน้องอีน้อง จอใจอายจนหลงห้องจอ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 มาจอใจอายแต่ใจหายไปน้ำตาเสียเวลามายืนคอยเกอหลงรักเธอจนใจไอ้ป่วยหรืออายมันสวยบ่สมน้องบ่สมเออเออน้องเออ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 
พี่น้องขาฝากติดตามผลงานเพลงใจช้ำที่ทำผาเจาะพี่น้องไปฟังซอยกันหลายๆเด้อในช่อง YouTube โลโก้ Official นะครับพี่น้องขาใจช้ำที่ทำผาเจาะฝากไปในอ้อมอกใจพี่น้องเบิร์ดสุปูสุคนเด้อค่ะ
โลโก้สวยมากเลย
โอ้
ฝากพี่น้องค่ะคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะคะ ศิลปินหมอลำเพชรลำเพลิน คอนเสิร์ตเสียงสะ
ขอบคุณพี่น้องสุ
ตัวตัวไหนเนี่ย
คนทุกชีวิตค่ะพี่น้อง
ตบมือสวดสวดปาดขอบคุณพี่น้องทั้งไหลสดขอบคุณพวงมาลัยใจช้ำทำผาจอบพลังรักโลโก้นะครับฝากผลงานเพลงน้ำแม่แม่ทุกทุกท่านนะครับผลงานเพลงใหม่ผลงานเพลงแรกพี่น้องเขาไปเปิดฟังทางช่อง
ค่ะ
YouTube โลโก้ Official นะครับผมนะครับฝากพี่น้องนะครับไปในอ้อมอกอ้อมใจเอาพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาให้พี่น้องร่ำรวยสวยงามมีเงินล้านเงินสิบล้านในกระเป๋าผู้ใดปบมืออีกเทียหนึ่งขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อพบพ้อกันไหมในช่วงล้ำเรื่องครับไปเฮ้า
โลโก้ ค่ะ ค่ะ ไปตัวเฮ้า ลงทางนี้
<laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ